สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ก็เจาะหวยเด็ดหวยดังนะครับ เราจะเน้นเฉพาะเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาให้ได้ชมนะครับ เริ่มจากอาจารย์ย่าโมออกศึกนะครับ งวดที่แล้วก็เข้า 57 ตรงๆเลยครับ หลัก 10 10 ล่างนะครับ งวดนี้ลองดูนะครับว่าตัวไหนจะเข้าบ้างนะครับ <coughs> แล้วก็อาจารย์หนึ่งนะครับ ก็ให้มางวดที่แล้วเข้าตรงๆเลยครับ 761 นะครับ งวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ แล้วก็แอดหนุ่มนะครับ ให้บนตัวเดียวมานะครับ บนตัวเดียวมานะครับ <coughs> งวดที่แล้วก็เข้า 6 นะครับ งวดนี้ก็ให้มา 5 กับ 0 นะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวไหนจริงตัวไหนปลอมนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็อาจารย์ท่านนี้นะครับ ก็ให้มางวดที่แล้วก็ให้ 5 นะครับ วิ่งล่างนะครับ รับตังค์เลยครับ งวดนี้ท่านก็ให้ลอง 72 นะครับ เน้น 7 นะครับ 72 กัน 77 นะครับ แล้วก็อาจารย์ท่านนี้โชคชัย โชคชัยนะครับ ก็ให้ 2772 เหมือนกัน เหมือนกับอาจารย์ท่านที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วก็ให้ 75 ตรงๆนะครับ 75 57 นะครับ ออก แล้วก็ดับแอดหมูอรไทยนะครับ ดับ 0 กับ 5 นะครับ งวดที่แล้วก็ดับผ่านนะครับ งวดนี้ลองลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนแล้วก็ <coughs> ดับ 10 ดอกแก้วนะครับ ดับ 10 ดอกแก้วนี่ก็เดินดีมาตลอดเลยนะครับ มีพลาดบ้างนานๆครั้งนะครับ ก็รอดูวันนี้จะผ่านไหมครับ ดับ 10 1 นะครับ ครับ ก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับ ฝากติดตามเราด้วยนะครับ จะนำหวยเด็ดหวยดังหวยดับเด็ดๆมาฝากนะครับ ขอบคุณมากครับ